สวัสดีครับ แอ๊ดพระเครื่องนะครับ เรามาดูเหรียญเจ้าสัวพันล้านของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์อีกหนึ่งเหรียญนะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญเสมาเนื้อทองแดงนะครับ ลงยาขาว ลงยาขาวแดงนะครับ ลักษณะนี้แหละครับ เหรียญเจ้าสัวพันล้านนะครับสวยงามนะครับ กล่องก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เขาจะพิมพ์เหรียญเจ้าสัวพันล้าน หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม อายุ เก้าสิบเก้า ปี วัดทานทหารวงเล็บห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นี่กล่อง เรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันดีกว่า เหรียญเจ้าสัวพันล้าน ดูภาพรวมนะครับ จุดเด่นเลยก็คือ องค์หลวงพ่อจะนั่งอยู่บนพานมือทั้งสองข้างจะวางอยู่ที่หัวเข่านะครับ ทางด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ ขององค์หลวงพ่อที่นั่งอยู่บนพาน จะเป็นหนุมานนะครับ หนุมานถืออาวุธ ถือสัตราวุธ ส่วนด้านข้างก็จะ เป็นชื่อของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ ด้านข้าง ขององค์หลวงพ่อ ส่วนด้านบนซุ้ม จะเป็นพระพุทธนะครับ พระพุทธอยู่ด้านบนนะครับ ซุ้มวงกลมก็จะเป็น เม็ดไข่ปลา ทางด้านหลังขององค์หลวงพ่อนะครับ รุ่นก็จะอยู่ด้าน ล่างของพานนะครับ รุ่นเจ้าสัวพันล้านนะครับเขาจะปั๊มลง ทางด้านล่างของพาน ส่วนกระหนกข้าง ทั้งสองข้างนะครับ เหมือนจะเป็นธงนะครับ จะเป็นถือธง หนุมานถือธง ตรงองค์หลวงพ่อนะครับ ตรงสังคติ ไม่ได้ต่อโค้ดนะครับ เนื้อทองแดง ด้านหน้าไม่ได้ต่อโค้ดนะครับ พลิกดูด้านหลังกันดีกว่า นะครับ พลิกมาด้านหลังก็จะเจออักขระยันต์นะครับ เป็น คล้ายๆเป็นยัน พุทธซ้อนแต่ไม่ใช่นะครับ เป็น ยันนะโมพุทธายะนะครับ ยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นะโมพุทธายะนะครับ ตรงนี้ครับ รอบๆก็จะเป็นอักขระยันต์ต่างๆนะครับ ส่วน ปั๊มพิมพ์ชื่อหลวงพ่อลงไปทางด้านล่างก็เป็นชื่อหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ แล้วก็ชื่อทางวัดก็วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ทางด้านล่าง ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ จะปั๊มโค้ดตัวนะ นี่แหละครับผม อักขระยันต์ตัวนะนะครับ ตัวเลข จะตอกทางด้านขวานะครับ เหรียญนี้หมายเลข number หกแปดแปด นะครับ โอ้เลขสวย เลขมงคล รวยอย่างเดียว หกแปดแปด ส่วนขอบด้านข้าง ตัดเรียบร้อยดีนะครับ เหรียญเจ้าสัวพันล้านนะครับ แอดพระเครื่องก็ ฝากไว้อีกเหรียญหนึ่งนะครับผม แอดพระเครื่องก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม